นะหัวปวด ตอบไลน์เรียบร้อยแชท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 
ตัดผมมาใหม่จะไม่ถูกหวย ขอให้ถูกซุปเปอร์แมนซูซิน
ผมไม่ตอบไลน์นะครับผมถ่ายกล้องนะครับ แต่ผมเสิร์ฟก่อนเอง เล่นอยากเสร็จเร็ววันนี้ เล่นกลับบ้านเร็ว ไม่เกินสามนาทีคลิปหนึ่ง
เนี่ยจัดไป
จัดไป พร้อม ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
เปลี่ยนมุมสั้นเปลี่ยนมุมสั้น
เปลี่ยนอะไรกัน
ดูหนึ่ง ต้องเปลี่ยนมุมยาวสิเปลี่ยนมุมสั้น ทำเหมือนกันทำเหมือนกัน
เอ๊ะ เวลาเล่นเดี่ยวไม่เล่นแบบนี้นะ สองศูนย์ไปแล้ว
อาจจะมีพลังจากกล้องถ่ายรูป มุมเงย
หนึ่ง
พลังจากกล้องถ่ายรูป
สองหนึ่ง
แกชอบถ่ายมุมเงยตามห้องน้ำหญิง แกสอนไปใต้โถส้วม
เฮ้ยปิ๊ก
รู้
ดังปิ๊ก
ยกวะ โอ้ย
ขอบขาวเลยเมื่อกี้
หนึ่งสาม สองสาม
กล้องมันจะได้เปื้อนหมด
สี่สอง
โอแฮนร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้
สี่สาม
โอแฮนร้อยเปอร์เซ็นต์ สั้นเกียร์ยาวท็อป อืม
สี่เก้า
ไม่เอาอีกใช่ไหม เออ
โอ้ย
หาจุดไปเรื่อยหาจุดไปเรื่อย
อ่ะ
ต้องเสยไปก่อน
ธรรมดา
หาจุดไปเรื่อย ยังอยู่ หาจุดไปเรื่อย
ห้าเท่า
ถ่ายมันเมียแล้วตอนนี้ หาจุดไปเรื่อย เกมดอทต้า
โอ้ยเราไม่มีเรื่องเข้า
หกเต้า
หกเต้า
หาจุดไปเรื่อยบล็อกเลย
โอ้โหเร็วมาก
บล็อกเรากลับมาเข้าหลัง จะไปรับไหม
เจ็ดหก
บล็อกเรากลับมาเข้าหลัง
อ่ะ เจ็ดเท่า
ถ้าจะเน้นลั่นกระสุนแล้วช่วงนี้ ไม่ไม่มีแต้มปล่อยเยอะ ลั่นกระสุนไม่มีแต้มปล่อยเยอะ
เจ็ดแปด
สั้นเกียร์
แปดเท่า
สั้นเกียร์ยาวเรา โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแล้วลงไม่ยาว
รับประกันความเร็ว
เก้าแปด
เห็นรู้เสือมหัศจรรย์แล้ว เร็วที่สุดในโลก โอ้โห
โอเคบล็อก
อยากกินเลย
วางไม้ วางไม้บล็อกก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่
เก้าเท่า
เสิร์ฟเร็วที่สุดในโลกแต่มันช้าไป มันติดใจ การมาแล้วเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ
ลูกอันนี้เหรอวะ
ลูกอยู่ในมือดูลาย
เก้าเท่า
ต้องเอาแล้ว เทคนิค ของโค้ชสาธิต เอ้า
โอ้ตายแล้ว
งงเลย
ศูนย์เก้า
เปิดเซตแรกอย่างสวยงามครับตอนนี้
เหลือหนึ่ง
ซาลา ซาลา
โทษครับผม
เฮ้ย
โอ้โหจบเลย
ซาลาเก็บอีกเนี่ย
โอเคได้แล้วเซตหนึ่ง
เกมนี้ ผิด
ไปแจกเขาเยอะไป
กลับบ้าน ผิดกลับบ้านเกมสอง